จบรักพระเอก แต่งเศรษฐีมีลูกสอง ชีวิตล่าสุดบี ปิยะวรรณ หลังเลิกเคน ธีรเดช หายหน้าจากวงการใช้ชีวิตเป็นคุณนาย หลังคบหาดูใจกันมากว่า 7 ปี ในที่สุด บี ปิยะวรรณ จิตนาธรรม พาทีสารสิน ซีอีโอ นกแอร์ ก็ได้ฤกษ์จัดงานหมั้นสักที เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม 2554 ที่ผ่านมา ภายในงานมีเพื่อนๆของทั้งคู่มาร่วมแสดงความยินดีกันมากมาย รวมถึงแขกระดับ VIP อย่างนายกรัฐมนตรี อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ ซึ่งทั้งคู่เตรียมจะจัดงานเลี้ยงฉลองสมรส ล่าสุดบี ปิยะวรรณ เล่านาทีระทึก ใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่า หนีออกจากอีแทวอน หลังเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ย่านดังกล่าว นับเป็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจเป็นอย่างมาก สำหรับปาร์ตี้ฮาโลวีน ที่เหล่าหนุ่มสาวได้เดินทางออกไปเที่ยว ในย่านอีแทวอนใจกลางกรุงโซล เมืองหลวงของเกาหลีใต้ เมื่อคืนวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้คนได้หลั่งไหลไปในย่านนั้นเป็นจำนวนมาก แต่ทว่าซอยมีขนาดคับแคบ จนเกิดเหตุการณ์เดินเบียดเสียดทำให้ขาดอากาศหายใจ มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมาก ล่าสุด 30 ตุลาคม บี ปิยะวรรณ จิตนาธรรม อดีตนักแสดงและภรรยาของพาทีสารสิน ก็ได้เป็นหนึ่งคนที่ไปร่วมงานปาร์ตี้ฮาโลวีนที่อีแทวอนเช่นเดียวกัน โดยเธอได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @mynameisb ซึ่งระบุข้อความไว้ถึงช่วงที่เกิดเหตุไว้ว่า ขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความ ความห่วงใยที่มาจากทุกช่องทาง หรือโทรมาถามไถ่ พวกเราปลอดภัยดีค่ะ แต่บอกเลยว่ามันอันตรายจริงๆ เพราะคนเยอะมากๆ นึกถึงงานสงกรานต์ที่ซอยข้าวสาร แต่มี 20 ซอย ตอนเกิดเหตุ รถพยาบาลและรถตำรวจเข้ามาตลอด เราใช้เวลาออกจากอีแทวอน 2 ชั่วโมงกว่า ด้วยการเดินเท้า เพราะถนนถูกบล็อกหมด และก็เดินทางกลับโรงแรมอย่างปลอดภัย ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขนาดนี้ขึ้น ขอแสดงความเสียใจกับทุกชีวิตที่สูญเสียและบาดเจ็บเมื่อคืนด้วยค่ะ